โอโนคุมิยากิหรือว่าพิซซ่าญี่ปุ่นวันนี้มามุงพามากินพิซซ่าญี่ปุ่นจ้าเข้าร้านอาหารญี่ปุ่นกันสักหน่อยสำหรับวันนี้ตอนที่เข้ามาสั่งโอ้โหหิวมาก ก็เลยสั่งอาหารไป1เซตแล้วก็แถมด้วยพิซซ่าญี่ปุ่นอันนี้อีก1ชุดซัดไปแล้วอาหารญี่ปุ่น1เซตแล้วทีนี้พอพิซซ่าญี่ปุ่นอันนี้มาถึงโอ้โหหอมจังเรอตัวกินไปแล้ว1ชิ้นอ้าวนึกขึ้นได้ว่าฉันลืมถ่ายคลิปนี่นาก็เลยไม่เต็มจาน ไม่ใช่ว่าเขาเสิร์ฟให้ไม่เต็มจานนะเรากินไปแล้ว1ชิ้น เหลืออีก3ชิ้นตอนแรกจะแบ่งเด็กที่มาด้วย แต่ทีนี้เด็กไม่กินเราก็กินซะหมดเลยเหมาเหมากันไปเลยเราก็กินคนเดียวทั้งหมด4ชิ้นอร่อยหอมกรุ่นละมุนมากๆใครผ่านไปที่ยาโยอิอย่าลืมแวะไปกินกันนะอร่อยดีคราวหน้ามาอีกมามุงก็จะจัดอีกเพราะว่าถูกปากมามุงมากเลยโอโนคุมิยากิหรือว่าพิซซ่าญี่ปุ่นวันนี้มามุงพามากินพิซซ่าญี่ปุ่นจ้าเข้าร้านอาหารญี่ปุ่นกันสักหน่อยสำหรับวันนี้ตอนที่เข้ามาสั่งโอ้โหหิวมาก ก็เลยสั่งอาหารไป1เซตแล้วก็แถมด้วยพิซซ่าญี่ปุ่นอันนี้อีก1ชุดซัดไปแล้วอาหารญี่ปุ่น1เซตแล้วทีนี้พอพิซซ่าญี่ปุ่นอันนี้มาถึงโอ้โหหอมจังเรอตัวกินไปแล้ว1ชิ้นอ้าวนึกขึ้นได้ว่าฉันลืมถ่ายคลิปนี่นาก็เลยไม่เต็มจาน ไม่ใช่ว่าเขาเสิร์ฟให้ไม่เต็มจานนะเรากินไปแล้ว1ชิ้น เหลืออีก3ชิ้นตอนแรกจะแบ่งเด็กที่มาด้วย แต่ทีนี้เด็กไม่กินเราก็กินซะหมดเลยเหมาเหมากันไปเลยเราก็กินคนเดียวทั้งหมด4ชิ้นอร่อยหอมกรุ่นละมุนมากๆใครผ่านไปที่ยาโยอิอย่าลืมแวะไปกินกันนะอร่อยดีคราวหน้ามาอีกมามุงก็จะจัดอีกเพราะว่าถูกปากมามุงมากเลย